โอ้ยเด็กฮะเดี๋ยวกูตามมึงไง
เราจะมาโกงแอปกู้เงินเถื่อนกันนะครับวันนี้
บิดนะครับ EP นี้ก็คนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเราจะมาบิดที่ได้เงินเยอะมากแอปกู้เงินมี2แบบนะครับ มีแบบถูกกฎหมาย กู้ได้จริงนะที่เรากู้เงินตามธนาคารอีกอันนึงคือกู้ผิดกฎหมาย มีแบบที่กู้ได้กับกู้ไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะกู้ไม่ได้ทำกันมาทั้งหมดแอปกู้เงินต่างๆนะครับ
แต่เผอิญว่าเราไปเจอแอปกู้เงินเถื่อนที่สามารถกู้ได้
แต่ไม่ใช่ว่ามันเป็นแอปกู้เงินที่กู้ได้แล้วมันเป็นแอปที่ดีนะ สมมติว่าเรากู้มา 2,000 นะดอกปาไปแล้ว1,000 กว่าบาท ให้เราจริงๆคือ700ตอนคืนต้องคืน1,000นะ
แต่ถ้าเราไม่คืนเขาจะทำไงครับ
เฮ้ย
โทรตามโทรจิกทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา
และหลักการที่เราจะมาบิดในวันนี้คือเป็นยังไง
คือแอปกู้เงินพวกนี้มันต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมใช้บัตรปลอมใช้เบอร์ปลอมไปกู้
เฮ้ย
แล้วก็ไม่คืนแล้วก็ไม่คืน
เฮ้ย
แล้วก็บิดมาแล้วแล้วก็บิดมาแล้วแล้วก็บิดมาแล้ว
เฮ้ยคุณตรวจสอบแล้วมันดูปลอมอ่ะไม่ให้กู้ดิอย่างเงี้ย
เราต้องลองเทสดูว่าจะได้หรือเปล่า
EP นี้นี่เราลงทุนมากๆเนี่ยผมเราได้ซื้อมือถือเครื่องใหม่มาเลยนี่เพื่อที่จะมาบิดแอปกู้เงินโดยเฉพาะ
เฮ้ย เพราะ ว่าคุณโหลดแอปกู้เงินลงมาปุ๊บเครื่องคุณจะโดนดูดข้อมูลไปหมดแล้วทั้งเบอร์รายชื่อผู้ติดต่อหรือรหัสอะไรต่างๆเอาง่ายอาจจะตามถึงที่อยู่เลยก็ได้จนแบบอับอายก็เลยต้องไปคืนมัน
อืม
ของมันไม่ได้จริงๆโอ้ยพี่มันขายไม่ได้
ไปดูเลยไปดูเลยอย่าขวางไป นี่เท่าไหร่ อันนี้ก็เอาไปด้วย
ใครที่โดนตามอยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันผิดกฎหมายมันทำอะไรเราไม่ได้ครับ
ห้องเราเนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปบิดตามกันนะ
ถ้าบิดก็ดีนะ
เฮ้ย
พวกมิจฉาชีพได้หมดไป
อันนี้เอางี้เลยเหรอ
มุมมองผมก็เป็นวิธีการหนึ่งวิธีการในการต่อต้านมิจฉาชีพนะแต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันดับแรกครับเราก็ทำการถ่ายบัตรประชาชนปลอมนะครับแล้วก็ตัดต่อบัตรประชาชนปลอมซึ่งมันต้องใช้บัตรประชาชนคู่หน้าด้วย
รับชม คู่หน้านี่เหมือนแบบล้อคู่หน้าไหม
ไม่ใช่ถ่ายคู่กับหน้าคนไง
อ๋อถ่ายคู่กับหน้าคน
ผมก็ให้ทีมงานทำการถ่ายคู่กับหน้าครับให้บัตรมันเป็นบัตรที่เลขไม่ได้สามารถสืบได้พอเราบิดไปแล้วมันจะโทรตามทุกเบอร์ในเครื่องครับแล้วก็ใส่เบอร์
อย่างแรกเราจะหาเบอร์ยังไงดี
คือผมก็เข้าไปที่เว็บ Blacklist Seller เลย
คือคุณจะเอาเบอร์คนโกงมาให้คนโกงโทรตามอะนะ ฮัลโหลญาติคุณเนี่ยติดเงินผมอยู่เท่านี้เท่านี้กูกำลังขายโทรศัพท์ปลอมอยู่
เอ้าพวกเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเราปั่นวงการมิจฉาชีพเลยเอาโทรมาปุ๊บพวกเดียวกัน
โอเคเดี๋ยวเรามาโทรเบอร์ที่เราไอ้นี่ก่อนดีกว่า
เบียร์มีพ่อมีพี่มาลีมีแม่วันมีเอ็มมีครอบครัวแล้วก็มีเพื่อน
นี่สวยมาก
เราเนี่ยได้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะทั้งเบอร์โทรแล้วก็รูปตอนนี้เราก็ได้โหลดแอปกู้เงินเถื่อนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค
เข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะบอกอย่างนี้เลย
แต่เราต้องบอกว่าเราเปิดชื่อแอปแต่เราไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้ไปกู้เงินตามนะครับคือที่แน่ๆแอปมันเป็นแอปที่แบบไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน
เราลองเลย
เฮ้ยมันเขียนว่าได้ 20,000 เลยนะ
จอได้เลย โอกาสสำเร็จ 99%
เฮ้ย
เฮ้ย
จำนวน
ได้ 20,000 นี่วันนี้เราเอามากระเสเลยนะ
โอมากระซุยเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาต้องการเข้าถึงตำแหน่ง GPS
เฮ้ย
คือเขาจะรู้ว่าตรงไหน
ยังไงมันตามมาที่นี่มันก็ไม่กล้าทำอะไรเลยหรอกละ
อนุญาตให้หมด
อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพและวิดีโอเพลงไหมอนุญาตเข้าถึง
เข้าถึง
SMS ไหม
โอ้เนี่ยเข้าถึงทุกอย่างแล้วนะครับเขาได้ข้อมูลเราไปหมดแล้วทุกอย่างนะครับ
ไปเลย
ระหว่างนี้เราก็ทำการกรอกข้อมูลไปเรื่อยๆครับ ข้างบนนี้เขียนว่าเราได้วงเงินหมื่นเลยนะ
เฮ้ยเริ่ม10,000ละ
ตอบธนาคารแล้ว
ปึ๊บวงเงินกู้ 3,000 เฮ้ย
เอ้ยจาก 20,000 เหลือ 3,000
ดูทุกคนดูก่อนวงเงินกู้ 3,000 นะแต่ดูดอกเบี้ย 1,170 บาท
โอ้ย
ลองคำนวณให้ทุกคนดูนะ
กู้แค่7 วันนะ
39% ต่อ
39%
7 วันนะไม่ใช่ต่อเดือนไม่ใช่ต่อปีนะ
30% ใน7 วันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วตามกฎหมาย
วงเงินกู้ 3,000 ใช่ไหมก็คือมันจะโอนให้เราแค่ 1,830 บาทคือมันหักดอกเบี้ยไปแล้วอะคือ
อะไรครับเนี่ย
สมมติว่าก๊อฟต้องการใช้เงินล้านหนึ่งใช่ไหมแต่ไปกู้เงินปุ๊บผมโอนให้ก๊อฟแค่ 600,000 นะแต่ก๊อฟมาคืนล้านหนึ่งนะ
เอ้า
เพื่ออะไรวะ
เพื่อ
แล้วเราจะกู้ทำไมวะ
นั่นน่ะดิ
พอเรากู้เสร็จปุ๊บอะยังไม่อนุมัตินะมาให้เราคอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์เพียบเลย
ซอฟต์แวร์กู้เงินที่ดีสุดที่ฉันเคยใช้
อ๋อ
มีช่องทางนะ
โคตรจีนนะครับเพื่อนๆ
มันแจ้งเตือนมาแล้วว่าดำ
เอาได้ผลแล้วนะครับ
ขออภัยเงินกู้ของคุณได้รับอนุมัติ
เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรเงินกู้สถาบันหมดเกลี้ยง
โดนใครเขาบิดไปเปล่าวะ
มันแปลว่าเรากู้ไม่ผ่านเนี่ยครับผม
อันแรกที่เราสมัครไปไม่ผ่านนะครับมันยังมีให้กดกู้ได้ทุกสถาบันในเครือมันเลยครับคือจะบอกว่าพวกแอปกู้เงินเนี่ยมันคือเครือกันเดียวกันหมดนะมันก็แชร์กันนั่นแหละเหมือนแบบมีหุ้นส่วนหลายคนก็แชร์ลูกค้ากันอะไรเงี้ย
สมัครสูงสุด3 รายการ
อ้าวเงินที่มีลดลงมาอีกตอนนั้นยังไม่ได้ตังค์อะไรเลยนะเงินเข้าเนี่ยทีนี้ก็จะรอทุกอันนะครับ
เฮ้ยเพื่อนๆเหลือเชื่อแอปทั้งหมดที่เรากู้ไปนะในเครือข่ายเป็นยังไงครับ
ไม่ผ่านการตรวจสอบเลยครับ
<laughs> โอ้โห
นี่ครับทุกคนคือไม่ผ่านการตรวจสอบทุกอันเลยเพราะว่า
ขึ้นจุดแดงหมดเลย
คือผมจะบอกว่าตอนก่อนมาถ่ายเนี่ยผมก็เคยลองเทสไปช่วงหนึ่งนะครับก็ได้เรียนรู้แล้วว่ามันยากนะช่วงแรกๆอ่ะมันบิดเคยบิดง่ายครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยพอเริ่มมีคนบิดเยอะเนี่ยมันเริ่มตรวจสอบมากขึ้นซึ่งมันจะคอยเช็คอยู่ตลอดว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า
ดูการโทรล่าสุดโทรศัพท์อะไรมีโทรเครื่องเดียว <laughs> มีโทรอยู่เบอร์เดียวเนี่ยมันก็คือแบบว่าเราอาจจะยังเนียนไม่มากพอนะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะมันเช็คข้อมูลเยอะมากมันเช็คทั้ง
มันน่าจะรู้เหลี่ยมแล้ว
Facebook เช็คทั้ง LINE ทุกอย่างแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ ปล่อยข้อมูลจริงไปได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอันตรายต่อเราด้วย
ถ้าใครเนี่ยอยากให้เราบิดมันได้จริงๆอ่ะอยากให้เราหาคนที่เชี่ยวชาญมาบิดมันโชว์เนี่ยกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ
100,000 ไลค์ครับ
เฮ้ย 100,000 ไลค์เลยเหรอ
เราจะทำการบิดให้ได้เดี๋ยวรอดูครับตามคนโกง